สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเลขเด็ดนะคะ วันนี้เราจะมา แบ่งปันสูตรนะคะ ฝากติดตามช่องเลขพลิกชีวิตด้วยนะคะ เราจะมาให้แนวทางแล้วก็มาสอนสูตรคำนวณนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางให้ทุกคนลองเอาไปทำกันดูนะ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ ด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะหนูจะให้ทุกคนนะคะเป็นนิเคอิ เช้าบ่าย เช้าใหม่คือเอาสูตรนี้ไปคำนวณใช้ได้เช้าบ่าย อาจจะเป็นสูตรระยะสั้นนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่ามันเป็น หกตัวเนี่ยนะคะ แต่ว่าสามารถแตกได้นะคะหกตัวสามารถแตกได้นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต ตัวนี้ก่อนนะ แตกยังไงให้เราเอาหกตัวเนี่ยนะมามัดรวมกันให้หมดนะคะ แล้วแทงไปกับบนล่างสองตัวสามตัวนะคะ แล้ว สูตรนี้เดี๋ยวจะบอกว่า มันจะแตกแบบไหนก็คือเราจะใช้สูตรนะคะคือสิบบนนะคะ บวกแปดคงที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ สิบบนก็คือ เดี๋ยวเอาปากกา ที่ทุกคนมองเห็นชัดมากนะคะ สิบบนคือเลขศูนย์ตัวนี้นะ ศูนย์บวก แปด เท่ากับแปดนะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแล้วก็ นับไปเพิ่มนะคะ นับไปเพิ่ม นะศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนับไปเพิ่ม ก็คือ แปดแล้ว เก้าขอเปลี่ยนหัวปากกาหน่อยนะคะทุกคน แปดแล้ว ขอเป็นหัวนี้แล้วกันนะ โอเคได้หัวนี้โอเคแปดแล้ว เก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม สามนะแล้วก็ สี่ แปดเก้าเอ้ย ถูกแล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะตัวนี้นะ มันจะได้เจ็ดตัวแต่เราตัดเลขสี่ออกไปนะก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็เลขที่ออกคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สามเด้งนะคะ เข้าแปด สามนะคะตัวนี้โอเค ต่อไปนะคะให้ทุกคนเอา เลขหนึ่ง หนึ่งนะคะ บวก แปด เท่ากับ เก้านับต่อไปเลยนะคะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ เลขที่ออกนะคะ หนึ่งห้าแปด นะคะ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปดเลขเข้านะคะ เลขเข้าคือศูนย์ กับ แปด นะคะ ศูนย์กับแปด ต่อมานะคะให้เอา ให้เราเอาห้านะคะห้า บวก แปดเท่ากับ สิบสาม เท่ากับ สิบ สามนะคะ ให้เอาแค่เลขสามนะนับเพิ่มไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เราก็จะได้เป็น เลขที่เข้าแตกสามตัวคือ แปด สาม ห้านะคะ ก็คือตัวนี้นะ แปด สาม ห้านะคะ ลองทำดูนะคะทุกคนลองทำดูนะ ต่อมาให้เอาเลขสาม สามบวก แปดเท่ากับ นะคะสามบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ดูนะคะแก้ไขโจทย์นะเห็นไหมมันจะขึ้นตัวนี้เลยนะคะ <coughs> มันจะมาได้ทำนองนี้เลยนะคะ แต่ว่าของเรามันเป็นแบบนี้นะคะ ห้า บวกสาม แปดและเก้า สิบ นะคะแล้วก็สิบเอ็ดได้สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ดก็จะเป็น ตัดออกไปหนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะ สอง สาม สี่ ห้า หกแตก สอง สาม สี่ ห้านะ เอ้ยแตก สาม ห้า สอง นะคะ สอง สาม ห้า นะคะ ตัวนี้แตกไปนะ ทุกคนแตกไปแล้วนะคะ โจทย์ของวันนี้นะคะ ให้เอาห้า เหมือนเดิมบวกด้วย แปด เท่ากับ นะ เท่ากับ สิบสาม นะคะ เราเอาเลขหนึ่งออกนะ ตัดออกไปเลยก็เป็น สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด ดูว่าวันนี้ จะแตกสามตัวหรือไม่ แต่ถ้าให้เป็นตัวเด่นนะ ตัวเด่นของ แอด บี จะให้เป็น สาม แล้วก็แปด เด่นของนิเคอิเช้าวันนี้นะคะ ทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ และเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะคะ และถ้าใครเคยทำแล้วก็น่าจะทำได้เก่งกว่านี้นะคะ ทุกคน